เหตุให้ไปนรก ไปสวรรค์ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสามประการ และไม่ละมลทินสามประการย่อมจะถูกเก็บไว้ในนรก เหมือนถูกขังฉะนั้นธรรมสามประการเป็นอย่างไรคือหนึ่งเป็นผู้ทุศีลและไม่ละมลทินแห่งความเป็นผู้ทุศีล สองเป็นผู้ริษยาและไม่ละมลทินแห่งความริษยา สามเป็นผู้ตระหนี่และไม่ละมลทินแห่งความตระหนี่ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลประกอบด้วยธรรมสามประการนี้และไม่ละมลทินสามประการนี้แล จะต้องตกนรกเหมือนถูกนำไปฝังไว้ฉะนั้น ภิกขุทั้งหลายบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสามประการ ละมลทินสามประการย่อมจะประดิษฐานบนสวรรค์ เหมือนถูกนำเอามาวางไว้ฉะนั้น ธรรมสามประการเป็นอย่างไรคือหนึ่ง เป็นผู้มีศีลและละมลทินแห่งความเป็นผู้ทุศีล สอง เป็นผู้ไม่ริษยาและละมลทินแห่งความริษยา สามเป็นผู้ไม่ตระหนี่และละมลทินแห่งความตระหนี่ ภิกขุทั้งหลายบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสามประการนี้และละมลทินสามประการนี้แล ย่อมจะต้องได้ขึ้นสวรรค์เหมือนกับเชิญไปวางไว้ฉะนั้น